หมูนัว อืม เจ้าของก็ยังบ่รู้จัก
มันบ่นัวเนาะ
อืม ผมหล่นมานี่แหละ
อยู่อีกนิดนึงนะ สบายดีทุกคนที่ติดตามช่องแขก LIFESTYLE เนาะมื้อนี้ก็สิมาป่นเขียดทอดนี่ อันนี้ก็เขียดอันนี้ก็คือสิฮู้ดีเนาะว่าได้มาจากไส <laughs> เพราะว่าตอนไปศรีสะเกษไปจับกบจับเขียดเกือบว่าทุกมื้อ ก็เลยพากันเฮ็ดเฮ็ดแห้งมาไว้ทอดกินอยู่กรุงเทพ
สบายดีคนที่ติดตาม
นี่
วันนี้สิมานั่งให้กำลังใจตรงนี้
อันนี้ก็ มะเขือเนาะบ่มีบ่อนจี้แต่ว่า เฮาก็ทอดเอาให้มันหอม มีหัวหอมแล้วก็มี อหย่างวะผักบัว
บัวผักบัว หัวบัว
แล้วก็ต้นหอมมาใส่ เดี๋ยวมาตำก่อน ตำก่อน
ได้มาจากศรีสะเกษ พี่บอยหาเอามาให้เนาะพี่บอยเอามาให้มื้อนี้แหละ
แช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวมันเน่า ผงใส่ตาตัวเองเยอะ
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการ ตำขั้นตอนการ
ตำก็ เอาผ้ามาห่อหัวยามันดำห่อข้างล่างพริกทอดแล้วเรียบร้อยมันหอม เพราะว่ามันบ่มีบ่อนบ่อนอันนี้เนาะบ่มีถ่าน
อันนี้เป็นพริกทอดบ่
ย่าง จี่มาพริก
อ๋อ
หอมแดงก็ทอดเอาให้มันหอม
อ๋อต้องได้ทอด เพราะว่าเราบ่มีบ่อนนั่น บ่มีบ่อนต้มเอ้ยบ่แม่น
ถือว่าใช้คุ้มขนาด <laughs> ทั้งต้มทั้งทอดทั้งหุง
<laughs> หม้อนี่เป็นหม้อ
หม้อหม้อใหญ่เลย ซื้อมาวันนั้นแหละ
ใส่ได้คุ้ม ใส่หุงข้าวก็คือหม้อนี้ ใส่ต้มใส่แกง ใส่ อุ่นข้าวเหนียวก็คือหม้อนี้
เขียดอะ ป่นเบิดบ่ ป่นเบิดเลยบ่
<laughs> ตอนนี้ก็
เดี๋ยวเอาเขียดลงตำให้ละเอียด
เอาเขียดลง อืมเอาเขียดลงตอนนี้ก็ตำ
เสียงกรอบๆค่ะกะลี จักสิเป็นเอาใดเด้อ
ปกตินี่เฮ็ดเมนู
มีแต่ปิ้งเอาเนาะ
มีปิ้งเอาแล้วก็มาป่น มาเฮ็ดป่นเนาะ
ทอดแล้วมาป่น
แต่ว่านี่ทอดบ่ฮู้ว่า ออกมามันสิเป็นรสชาติแบบใด
เขียดมีแต่เขียดไม่ไข่เนาะ มีแต่ตัวอ้วน
เอาเขียดทอดมาเฮ็ดน้ำพริกบ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่
ๆอ่า
บ่ฮู้ว่าสิเป็นตากินหรือบ่
เผ็ดอยู่บ่ เผ็ดอยู่ดอกเนาะย่านแต่บ่เผ็ด
อืม ให้มันแซ่บๆเด้อ <laughs> เอาแซ่บๆนัด
เบิกไข่เด้อให้มันเป็นยางมะตูมเด้อบ่ให้เป็นไข่ต้ม <laughs> จักหน่อยเอาออกแล้ว
ให้ยางมะตูม ตอนนี้ เวลาที่ถ่ายคลิปตอนนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่
ประมาณทุ่มเด้ฮอดทุ่มละ สองทุ่มละติ
สองทุ่มฝนก็กำลังตก
ตก ฝนตกลิ้นเดี๋ยวนี้บ่แม่นกำลังตกดอกยิบยิบยิบอยู่
ตกลิ้น
เดี๋ยวมาปรุงรสนำกันเด้อ ได้เวลาใส่เครื่องปรุง แล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึง
ใส่ปลาแดกเนาะ
นิดนึง ใครบ่มักปลาแดกก็สามารถใส่น้ำปลาได้
อ่า ใส่ปลาแดก
อีกนิดนึง เค็มกับบ่เป็นหยังเนาะไอ้ตากล้องรับผิดชอบ
มักแซ่บมักนัว
แล้วก็ใส่ชูรสนิดนึงเนาะ
มักเค็ม นิดนึง
พอละ นิดนึงหนึ่ง
ใส่หลายระวัง
เดี๋ยวมาคลุกใส่กัน
ระวังไม่มีผม
ได้ละ
เอาผักลงไป
ใส่ผักชีหรือว่าอยู่บ้านเราสิเอิ้นผักหอม
ผักหอม
อยู่อยู่ที่เพิ่นเอิ้นบ่คือกันที่เพิ่นเอิ้นผักชี
ถ้าผักหอม
โอ้ยแข็งหมด
ผักหอมของลาวสิเป็นอีกผักหนึ่ง
ถ้าผักหอมของเพิ่น ผักบัวผักหอมเพิ่นเนาะต้นหอมเพิ่น
อ่า สิเป็นอีกอย่างหนึ่ง ชื่อผักก็สิเอิ้นต่างกันนิดหนึ่ง
หลายเติบ บางอันก็สิ้นเชิงเลยแหละต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย
บางอันก็บ่คือเนาะ
ใส่ให้มันหอมๆ
นี่ล่ะอยู่ห้องแต่ละมื้อก็ บางมื้อก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดกิน บางมื้อก็มีแต่หุงข้าว
ต้มไข่
แล้วก็ไปซื้อ
ต้มหมี่
อาหาร
<laughs> ต้มหมี่ง่ายสุด
ไปซื้ออาหารมาแล้วก็มีแต่หุงข้าวเนาะ บางมื้อคิดอยากเฮ็ดกินเป็น
เฮ้ยผักหอมจอนเอามามานี้เบิดแหละเอามาใส่อีกก็ได้ผักหอมมาเอาต้นหอมมาให้ใหม่เนี่ยมันสิกรอบๆแห้งๆบ่มีน้ำบ่มีนวล
ฝีมือเจ้าของก็ เฮ็ดกินเองเนาะ เอา
นะเติมอีกเขียงอันนั้น
เดี๋ยวท่าซิมอย่างเดียว
ตากล้องทาตี้อย่างเดียวเลย
เขาเอิ้นว่ากรรมการ กรรมการรอซิม
กรรมการเวลาซิมแล้วก็บ่แม่นได้เพิ่นซิมเพิ่นสิตัดสินให้รสเอาซิมเบิ่งดูเจ้าเป็นแนวใดเพิ่นว่า
อืม ซิมเบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่
ซิมแล้วก็ให้ซิมอีก
บ่สามารถบอกรสชาติได้ว่าสิเป็นจั่งใด
หลายเทื่อแล้วเนาะให้ซิมแล้วให้ซิมคืน
รู้สึกว่าผักมันสิหลายกว่าเดะ
บ่นะมันบ่ได้ตำ
ผักมันสิหลายกว่า
หลายเครียดหลาย
แล้วก็บ่เผ็ดอีก
มันบ่เผ็ดเสียบ่อนบ่เผ็ดล่ะที่จริงมักเผ็ดๆแต่ว่าพอมาตำแล้วเครียดหลายกว่าเครื่องเครื่องหอมหลายกว่าพริกที่เราใส่
บ่รู้ว่าสิเป็นตากินหรือบ่
น่าเอาซิมเอาซิมก่อน
เบิ่ง เบิ่ง
จากสี
เบิ่งด้วยตานี่อยากคือก้อยกะปอม
จางเค็มเผ็ดเป็นเด้อ
จาง อืม
จางวะเค็มวะจาง
อยากเค็มๆแล้ว
น่ะ
แต่ว่า
มันยังบ่ทั่วแม่นบ่คลุกยังบ่ทั่ว
มันยัง รู้สึกว่ามันยังขาดอิหยังจักอย่าง
มันบ่เผ็ดแม่นบ่ค่ะจางชิมก่อนให้ตะกล้องชิมมันบ่รู้เดี๋ยวชิมเอง
เผ็ดอยู่ บ่นัว อืม เจ้าของก็ยังบ่รู้จัก
มันบ่นัวเนาะ
อืม ขมล้นมานี่แหละ
<laughs> อยู่อีกนิดนึงเด้อ
อันนี้ขึ้นกับคนหมัก <laughs> พอแล้ว
<laughs> จางบ่ มันจะขมเขียดเนาะจะว่าบ่
มันมัน แม่น
เพราะว่า เขียดมันมันชื้นเวลาทอดทอดถึงนี่ เพราะว่าถ้าทอดอันนี้มัน
มันเขียนไว้โดนแล้วเขียนไว้โดนแล้วก็
อืม
ถ้าสิให้แซ่บคือมันสดๆก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ต่ำเลยเด้
เป็นไปบ่ได้ อันนี้มันเขียด เราก็ผ่านการหมักมา แล้วก็ตากแดด
ชิมอีกก่อนเด้อ
แป้งนัวยังบ่ทั่วเลย
ถั่วแล้ว
ยัง
เอาซะตำอีกซะ
แม่ครัวแม่ครัว ต้องตำแฮง ฮึก
ป่นเขียดทอด
ฮึกฮึกมีแฮงโลด
ดีแล้วโขกสิพาเพิงก่อน
เอาจนมันลุลงชั้นล่าง จนเขาย่างคุณบ่บอก
น้องน้อง ย้ายออกเลยพรุ่งนี้
อืม ยังคือเก่า <laughs> ยังบอกรสชาติบ่ถูกคือเก่า
มันขมเขียดทอด
เห็นนั้น เห็นอันนี้แล้วคิดฮอด คิดอยากก้อยกระป๋อม
คอยว่าตื้มอีกคอยว่า
เบิดหลายอยู่ อืม ตื่มอีกแหละ
ตื้มอีกแมันบ่
อืม
ใครกว่าน้อยหนึ่ง ดีขึ้นน้อยหนึ่งเนาะ ยันเผ็ดยันเค็มยันนันส้มอยู่เด้อบัดนี้เด้อ มันแห้งกว่าหน่อย พอละพอละเราเพียงพอ
สำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่ นี่แหละ ที่เบิ่งแต่ซิมนี่แหละบ่เห็นตอนกินจักเทื่อเลย
มามา
ซิมไปซิมมาจาก
พอละพอละ
จากหลายสิเป็นน้อยแหละ เพื่อได้กิน พอดีว่า
ตักละเด้อ
พอดีว่าพี่บอยสิซื้อลาบมา สิซื้อลาบขึ้นมากินกับ
คือสีขายบ่ออกเลยเนาะ ป่นเขียดนี่เนาะ
กินกับป่นเขียด สงสัยป่นเขียดสิขายบ่ออก วันนี้พี่บอยสิมากินข้าวอยู่ห้องมื้อนี้
ไปจะกินอยู่บ่
มาเด้อพี่น้องกินก้อยกระป๋อม คือได้นี่
ป่นเขียดคือกล้วยกระป๋อม
ก้อยกระป๋อม โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอน กินข้าวกันเลย มื้อนี้ก็สิมีพี่บอยมาร่วมพาข้าวนำมื้อนี้ โอเค ไป โอเค มื้อนี้ก็มากินข้าวร่วมพากันสี่คน <laughs> พากันสี่คน มี น้ำพริก เขียด แล้วก็ ลาบ หมูทอด แล้วก็ไข่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม สำหรับเมนูมื้อนี้
ขมเนี่ย
มีข้าวมากับหมูไม่ใช่เหรอ มีไหม
ไม่ครบ
อืมโอเค ละเอียด
มันมันกรอบ
อืม ต้องทอดก่อน
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะ
หรอ
ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อร่อยเป็นแฮมดี
กด Subscribe พ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย